สวัสดีครับพี่น้องผู้บอกช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนวันนี้พาพี่พาน้องแกงปลากระป๋องใส่ลูกชิ้นเด้อครับเด้อใส่วุ้นเส้นครับ แกงไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับผม โอ้ยใส่ปลาหมึกพร้อมน้ำนัวออกดีเป็นยังพี่น้องเอ้ย อันนี้ เมนู นึกอยากกินครับผมไปแซ่บ แล้วเดี๋ยวมันแซ่บจัดเลยนะฮะ อืม ไม่ต้องพูดถึงว่านัวไหม เพราะว่าเราใส่ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งไปด้วย มาครับมาหาปูหาปลาไม่กินกันมื้อนี้นั่งแบบสบายๆเนาะ อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวมาบาย ข้าวเหนียว บายกับหยังบายกับจำน้ำ ปลากระป๋อง นะครับ แซ่บนัว วุ้นเส้น พระเอกของเราในงาน ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาใส่ลูกชิ้นน้ำพี่น้อง ครับ ยังแซ่บ มันมันจางสือนี่พี่น้อง ยำปลากระป๋องครับ นะ หอมเลย ข้าวเหนียว เกลือเจียวแมงดา ง่ายง่าย กินแบบนี้ก็อิ่มท้องดูนะพี่น้องนะ ทอด แกงเส้นปลาหมึก นัวดีขนาดปลาหมึกแห้งครับ ผักก็ใส่ต้นหอมผักชีป้อม ไหม ปลาหมึกเราก็สั่งมาจากไทยด้วย ปลาหมึกแห้ง น้ำนัวออกไปเลย พี่มันด่า เอาเลย แซ่บ เดี๋ยวครับ อากาศมื้อนี้ ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฝนก็ตก จับชิ้นน้ำเพิ่มรสชาติ อืมหอม แกงมังดากับเผ็ดอยู่ครับ เส้นยี่ห้อนี่ ของไอ้ ฮ่องกง กินได้ดีพี่น้อง บ่ ไอ ไอน้ำ จุบปากกระป๋อง กินบ่ทัน แต่ว่า เส้นอื่นเนี่ย เส้นกับบะเละได้ครับบ่ ยังคงความอร่อยอยู่เหมือนเดิม เรามาลองปลาหมึกกัน น้ำนวลออกหมดแล้วพี่น้อง ปลาหมึก อืม เขาเขาจนดิ จะดีขนาดเจ้าพานแห้งดีขนาดเลย ไม่ยังยังใดใส่ได้ก็ใส่ลงไปครับแซ่บ แซ่บเหมือนเดิม จะเป็นตอนเลย ปลากระป๋อง ความเผ็ด น้ำดาวเผ็ด เผ็ดแต่ว่าแซ่บ ชิ้นหมูฮะ ลูกใหญ่เกิน อร่อยครับ โอเคครับพี่น้อง จบคลิปไปสำเร็จครับ เหมือนเดิมครับ กินมาเบิดแบบใดว่าบ่สุภาพใดว่ากันได้เพียงได้พอไม่เก็บหนักครับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับ